ใครที่กลัวการตรวจเนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเราตรวจก่อนแล้วเราเจอว่าเป็นมะเร็งต้นมากๆเลยเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะรอดชีวิตจากมะเร็งไม่กลับมาอีกเลยนะครับ เพราะโอกาสหายจะสูงมาก โรคมะเร็งนะครับ ถือว่าเป็นปัญหาทางสาธารณสุขระดับโลกกันเลยทีเดียว ทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับ จะเป็นมะเร็งปอดในอันดับ1 อันดับ2ก็คือมะเร็งเต้านมนะครับ แล้วอันดับ3คือมะเร็งของลำไส้ครับ ประเด็นของมะเร็งก็คือว่า ถ้าเราตรวจวินิจฉัยตั้งแต่แรกนะครับ เป็นมะเร็งระยะต้นเนี่ยโอกาสหายสูง บางทีโอกาสหายเนี่ย 95% ยังมีเลยนะครับ ถ้าเป็นมะเร็งชนิดที่เป็นระยะที่1นะฮะ เป็นมะเร็งชนิดที่สามารถจะรักษาได้หายขาดครับ การศึกษาวิจัยพบว่า เม็ดเลือดขาวของเราชนิดหนึ่งนะครับ เวลาอยู่ในเลือดเนี่ย เขาจะวิ่งหาเขาเรียกว่าเป็นแบบลาดตระเวนนะครับ แล้วไปเจอเซลล์ที่ผิดปกติหรือเซลล์มะเร็งเนี่ยเขาจะกินเซลล์มะเร็งเข้าไป พอกินเซลล์มะเร็งเสร็จเขาก็จะเข้ามาอยู่ในกระแสเลือดเหมือนเดิม แล้วก็แยกเม็ดเลือดขาวชนิดนี้ออกมานะครับ เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดที่กินมะเร็งได้เนี่ยนะฮะออกมาใช้เลเซอร์เจาะรูเข้าไป แล้วก็เอาโพรบเนี่ยแยงเข้าไปในเม็ดเลือดขาวชนิดนี้แล้วตรวจดู โพรบเนี่ยเป็นโพรบทางเคมีนะครับ เจาะดูตรวจว่า ในเม็ดเลือดขาวนั้นมี marker ของมะเร็งหรือไม่ ปรากฏว่าจากการศึกษาของเขาเนี่ยนะฮะ จากการใช้ตัวอย่างเป็นแสนแสนตัวอย่าง แล้วก็ทำวิจัยใหญ่เลยว่า ถ้าสมมุติเอาตัวอย่างให้ตรวจเนี่ยจะมีค่าความแม่นยำเท่าไหร่ มีความจำเพาะเท่าไหร่ ปรากฏว่าได้ค่าความแม่นยำในหลัก 99% ได้ค่าความจำเพาะในหลัก 99.5% เป็นเทสที่มีผลลัพธ์สูงที่สุดในโลกเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการตรวจที่ไม่ยากนักนะครับ โดยเป็นการเจาะเลือดเท่านั้นเอง มันจะบอกว่าเราเนี่ยมีเซลล์มะเร็งระยะเริ่มต้น ในปริมาณระดับไหน ในระดับที่เป็นความเสี่ยง ถ้าเป็นระดับความเสี่ยงก็หมายความว่าอีกไม่เกิน 5 ปีมันอาจจะพัฒนาต่อเป็นระดับที่เริ่มมีมะเร็งระยะต้นเกิดขึ้น ถ้าถามว่าเราจะกันมะเร็งได้ไหม คำตอบคือได้ครับ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นนะฮะหนึ่งคือมาจากเชื้อโรคครับ ถ้าเราป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าตัว อย่างเช่นผู้หญิงเนี่ยเขามีเชื้อโรคที่บริเวณปากมดลูกใช่ไหมฮะ เป็นเชื้อไวรัสที่ปากมดลูกก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก เชื้อโรคอย่างตับอักเสบก็อาจจะมาจากการ เพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันใช่ไหมฮะ ก็จะมีการติดเชื้อตับอักเสบได้ ก็จะก่อให้เกิดมะเร็งบริเวณตับได้นะครับ แม้กระทั่งเชื้อแบคทีเรียที่เกาะที่กระเพาะอาหารก็ก่อให้เกิดมะเร็งของกระเพาะได้ ดังนั้นการดูแลตัวเองไม่ให้มีเชื้อเข้า สุขอนามัยส่วนตัวรวมทั้งสุขนิสัยต่างๆ การเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ขึ้นไป การดีท็อกตัวเองล้างสารพิษออก การกำจัดเชื้อที่อาจจะตกค้างอยู่ในร่างกาย โดยวิธีโอโซนบำบัดต่างๆนี่นะ แล้วก็วิธีการล้างพิษน้ำเหลืองนะ การล้างพิษลำไส้ให้สะอาดต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็เสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง มีความสามารถที่จะลดระดับของเซลล์มะเร็งที่ กำลังจะก่อตัว โดยการเหมือนทำแก้วมาตรวจวัด ค่า การทดสอบต่างๆ เหล่านี้ว่ามันลดลงหรือไม่นะครับ ซึ่งอันนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ติดตามได้ว่าเราได้ปฏิบัติตัวมาเนี่ยสามารถป้องกันหรือว่าสามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งในอนาคตได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับ